ใครเป็นใครใน เดอะสโตน พระแท้คนเก๊
นี่มันพระกู พระที่มันเป็นของกู สมบัติกู
ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนะครับขออนุญาตเกริ่นนำก่อนว่าเดิมทีคอนเทนต์ใครเป็นใครเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เราใช้แนะนำตัวละครที่อยู่ในซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่เป็นภาคต่อครับหรือไม่ก็อยู่ในจักรวาลเดียวกันเพื่อเป็นการทบทวนตัวละครให้กับคนดูว่าบุคคลเหล่านี้เป็นใครและทำอะไรมาบ้างแต่เนื่องจากว่าพูดกันตามตรงว่าคอนเทนต์นี้เราสร้างขึ้นมาเพื่ออยากให้เป็นคอนเทนต์ที่บิวอัพคนดูก่อนที่จะได้ดูภาพยนตร์จริงครับคล้ายๆกับคอนเทนต์รู้ไว้ก่อนดูของพี่แชมป์ Just Do It นั่นแหละครับเราเองก็ได้แรงบันดาลใจในการสร้างคอนเทนต์มาจากตรงนั้นแต่เราอยากให้คอนเทนต์ของเราแตกต่างออกไปเราจึงมาเน้นที่ตัวละครแทนแต่ถ้าเราเน้นในการทำคอนเทนต์ที่มันเป็นภาคต่ออย่างเดียวเนี่ยมันไม่ครอบคลุมภาพยนตร์ทั้งหมดครับเราก็เลยอยากลองขยายขอบเขตของคอนเทนต์นี้ด้วยการที่ถ้ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันไม่ใช่ภาคต่อเราก็จะมาแนะนำตัวละครใหม่ตามที่มีการปล่อยเรื่องย่อหรือตามสัมภาษณ์ต่างๆของผู้กำกับหรือทีมงานแทนครับแต่ถ้ามันเป็นคอนเทนต์ที่เป็นภาพยนตร์ภาคต่อเนี่ยเราก็จะทำเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นเหมือนการทดลองว่าคอนเทนต์ใครเป็นใครถ้าทำในรูปแบบนี้มันโอเคหรือไม่แล้วเพื่อนๆทุกคนที่เป็นคนดูเนี่ยชอบกันหรือเปล่ายังไงฝากคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคอนเทนต์นี้กันเลยดีกว่าครับกับใครเป็นใครใน The Stone พระแท้คนเก๊ พ่อสุนทรประธานสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยตัวแทนเซียนรุ่นเก่าบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในวงการพระเครื่องไปไหนใครๆก็ต้องยกมือไหว้ไปไหนใครๆก็ต้องให้ความเคารพไม่ว่าจะเป็นเซียนพระคนไหนก็ต้องยำเกรงต่อบารมีของพ่อสุนทรยกเว้นก็แต่เพียงเซียนหมวยบุคคลผู้เป็นลูกสาวแท้ๆของพ่อสุนทรเองที่แลดูจะไม่กินเส้นกับพ่อสุนทรเท่าไหร่นักแต่ถึงอย่างนั้นอิทธิพลในการเป็นเซียนพระรุ่นเก่าของพ่อสุนทรก็ยังส่งผลไปถึงลูกสาวทำให้ลูกสาวชื่นชอบพระเครื่องและต้องการจะเป็นเซียนพระเช่นเดียวกับพ่อแต่อย่างไรก็ตามพ่อสุนทรไม่ได้มีเพียงลูกสาวแท้ๆเท่านั้นเขายังเป็นผู้ที่ชุบเลี้ยงเซียนพระที่กำลังมีชื่อเสียงในปัจจุบันอย่างเฮียเซ้งพาราไดซ์ด้วยและแน่นอนว่าในศึกชิงพระสมเด็จครั้งนี้พ่อสุนทรคืออีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่จะเข้ามาร่วมวงด้วยมารอดูกันว่าตัวละครอย่างพ่อสุนทรในท้ายที่สุดแล้วจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่และเขาจะได้พระสมเด็จไปครอบครองหรือไม่ เฮียเซ้งพาราไดซ์เจ้าของตำแหน่งแฟนพันธ์แท้พระเหรียญเขาคือผู้ที่ถูกชุบเลี้ยงมาโดยพ่อสุนทรจนเติบใหญ่มาเป็นเซียนพระและมีชื่อเสียงเป็นของตัวเองแต่อย่างไรก็ตามเฮียเซ้งก็มักจะอ้างตัวเองอยู่เสมอว่าเขาคือลูกศิษย์สายตรงของพ่อสุนทรเพื่อเป็นการเสริมบารมีเสริมความน่าเชื่อถือให้กับตนเองตัวละครเซ้งพาราไดซ์คือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาจากองค์ประกอบจากเซียนพระหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นนัดแฟนพันธ์แท้เอ็มหัดเทพหรือบอยท่าพระจันทร์รวมไปถึงเซียนพระคนอื่นๆทำให้ตัวละครเซ้งพาราไดซ์เป็นเสมือนตัวแทนของเซียนพระที่โด่งดังในโลกของโซเชียลมีเดียเป็นตัวละครที่มากไปด้วยฝีมือและประสบการณ์ในการดูพระมีความน่าเชื่อถือและมีแฟนคลับเป็นของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในตัวละครอย่างเซ้งพาราไดซ์ให้แตกต่างไปจากเซียนพระต้นฉบับที่เราได้กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ก็คือเล่ห์เหลี่ยมที่แพรวๆของเฮียเซ้งที่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการจะครอบครองซึ่งเฮียเซ้งคือเซียนพระคนแรกที่ได้ยลโฉมสมเด็จเฮียรัตในตำนานหลังจากหายจากตลาดไปนานกว่า 30 ปีนั่นจึงทำให้เขาเป็นอีกหนึ่งคนที่ยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้สมเด็จองค์นี้มาครอบครอง เซียนหมวย ลูกสาวแท้ๆของพ่อสุนทรเซียนพระสาวผู้มากไปด้วยฝีมือและเปี่ยมไปด้วยฝีปากที่ไม่แพ้ใคร เธอคือเซียนพระที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวและสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง แม้จะยังไม่ได้โด่งดังเทียบเท่ากับเฮียเซ้งพาราไดซ์แต่ในเรื่องฝีมือการดูพระนั้นบอกได้เลยว่าไม่แพ้กัน หรือจะเรียกได้ว่าอาจจะเก่งกว่าเฮียเซ้งพาราไดซ์ด้วยซ้ำเซียนหมวยคือเซียนพระผู้หญิงที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองท่ามกลางสังคมเซียนพระที่ชายเป็นใหญ่ มีเซียนพระที่เป็นผู้หญิงเพียงไม่กี่คนเท่านั้น และยังต้องการพิสูจน์ว่าเขานั้นมีฝีมือจริง ๆ และเป็นใหญ่ได้ด้วยตนเอง ไม่เพียงแต่อาศัยร่มเงาของพ่อตัวเองอย่างพ่อสุนทรเท่านั้น ความทะเยอทะยานในจุดนี้ก็ทำให้เซียนหมวยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ในจุดสูงสุดอย่างที่คิดไว้ ซึ่งถ้าหากเธอได้พระสมเด็จมาครอบครอง นี่ก็อาจเป็นอีกหนึ่งทางลัดที่ช่วยให้เธอนั้นไปอยู่ในจุดสูงสุดอย่างที่คิดไว้ได้ตามต้องการทำให้ตัวละครอย่างเซียนหมวยเป็นตัวละครที่เราควรจับตาดูไว้ให้ดี ว่าเธอนั้นไว้ใจได้มากน้อยขนาดไหน และเธอยอมทำอะไรได้บ้าง เพื่อบรรลุเป้าหมายของเธอ เอกถิ่นมาลี ตัวละครที่ไม่เคยรู้จักวงการพระเครื่องมาก่อน จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของเขาป่วยหนัก เขาจึงไปค้นพระพ่อของตัวเองมา เพื่อลองหาข้อมูลและส่งให้กับเหล่าเซียนได้ดู ก่อนจะค้นพบความจริงว่าหนึ่งในพระที่เขาครอบครองอยู่ คือสมเด็จเฮียรัตในตำนานที่หายจากตลาดไปนานกว่า 30 ปี และอาจมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านบาททำให้เขาต้องเข้าสู่วงการเซียนพระไปโดยปริยาย และต้องพบกับเหล่าเซียนพระมากมาย ที่พร้อมจะเข้ามารุมถึงเพื่อแย่งชิงพระในมือของเขาได้ทุกเวลา เอกถิ่นมาลีเปรียบเสมือนตัวแทนของคนดูที่ไม่รู้จักวงการพระเครื่องที่จะค่อยๆ พาเราเข้าไปสำรวจสิ่งต่างๆ ในวงการนี้ ให้ได้เรียนรู้และเข้าใจไปพร้อมๆ กับตัวละคร และมาคอยลุ้นไปพร้อมๆ กันครับว่าพระสมเด็จในตำนานองค์นี้จะนำพาตัวละครอย่างเอกถิ่นมาลีให้ไปพบเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง และในท้ายที่สุดจะลงเอยด้วยจุดจบแบบไหนกันแน่ วิกเตอร์ชายหนุ่มลึกลับผู้เต็มไปด้วยปริศนาไม่ทราบที่มาที่ไป รู้แต่เพียงว่าเขาคืออีกหนึ่งตัวละครที่ต้องการจะครอบครองพระสมเด็จในตำนาน แต่วิธีการที่จะให้ได้มาซึ่งการครอบครองนี้วิกเตอร์ไม่ได้ทำแบบเซียนพระทั่วไป แต่เขาเลือกที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งเรายังไม่ทราบจุดประสงค์ของเขาอย่างแน่ชัดว่าทำไมเขาถึงอยากครอบครองสมเด็จเฮียรัตในตำนานมากถึงขนาดนั้น แต่ด้วยความที่ผู้กำกับอย่างคุณเป้อารักษ์จงใจปิดที่มาที่ไปของตัวละครนี้ จึงทำให้เราเชื่อเหลือเกินครับว่าตัวละครนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของหนังเรื่องนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือทั้งหมดของใครเป็นใครใน The Stone พระแท้คนเก๊ในคลิปนี้ครับ และแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ตัวละครทั้งหมดที่จะปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้ ยังมีเหล่าตัวละครอื่นๆอีก แต่ยังไม่ได้มีข้อมูลเปิดเผยมามากนัก เราจึงไม่ได้นำมาพูดถึงในคลิปนี้ครับ และอย่างที่บอกไปข้างต้นครับว่าคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่เราทดลองทำขึ้นมา ชอบไม่ชอบหรือมีคำแนะนำอะไรตรงไหน พิมพ์เข้ามาบอกเราหน่อยนะครับ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ครับเราอยากทิ้งคำถามไว้หน่อยว่า จากตัวละครที่เราพูดถึงมาทั้งหมดนี้ คุณดูออกไหมว่าคนไหนเก๊และสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Happy Ending.